สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่โบอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่โบมี heatsink จีนนะ heatsink แบรนด์ของ Huntkey นะครับผมแบรนด์ของ Huntkey แบรนด์ที่ผมไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะนะครับเป็นแบรนด์ของ Huntkey เนาะเป็นรุ่น Cooling King Frozen เอ่อ สองร้อย นะครับ ตัวนี้นะ ก็ราคาร้อยกว่าบาทครับ ผมซื้อมาร้อยกว่าบาท นี่ก็เป็นเป็นตัว heatsink นั่นแหละนี่เป็นตัว heatsink ของเราก็เป็นตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ ดูดิ นะครับประมาณฝ่ามือผมก็ ไซส์ก็คิดว่าน่าจะเท่า คิดว่าน่าจะใหญ่กว่าของเอ่อ Intel เดิมนะครับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะจากถุงให้ดูอีกที แล้วก็ในกล่องก็จะมีเอ่อ นี่นะครับพวก ขายึดเมนบอร์ดครับ อันนี้ขายึดเมนบอร์ด ก็เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดูนี่ก็คือ ขามันเนี่ย จะเป็นแบบวางทับแล้วก็ ใช้การ เกี่ยวเนาะใช้การเกี่ยวเกาะเอานะครับผมใช้การเกี่ยวเกาะซึ่ง เอ่อตรงนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีผมชอบไอ้ขาแบบนี้นะ เหมือนจะมีซองอะไรสักอย่างให้มาด้วยนะ มันต้องเป็นซิลิโคนแถมแหละเดานะ อันนี้เดาเลยนะนะครับ มาดู ตัว heatsink ของเราดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า โอ้ หน้าตาไม่เลวนะผมว่า ไม่เลวเลยนะครับนะแล้วก็เป็น heatsink แบบสอง heat pipe นะครับสอง heat pipe หน้าสัมผัสก็ เข้าที่ดูก็นะครับโฟกัสสิอ่ะ นะครับก็เรียบอยู่นะครับเรียบอยู่เอ่อวัสดุ มัน ผมรู้สึกว่ายังไงล่ะ คือมันเบามันเบานะครับผม feeling มันเบาแต่มันไม่ได้รู้สึกว่ามันกองแกงนะคือมันก็เป็น heatsink ตัวเล็กตัวหนึ่งอะนะครับนะก็ เดี๋ยวไปลองดูเลยดีกว่าไหมว่าตัวนี้เนี่ยจะ ช่วยทำให้อุณหภูมิคือเป้าหมายของผมเนี่ยคืออย่างน้อยที่สุดนะให้มันเท่าเดิมอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไม
ครับนี่ก็คืออุณหภูมิของเดิมๆนะครับของ sink เดิมๆของ Intel เขานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะภาพนี้ผมแคปมาจากใน short ที่ผมลงไว้ใน YouTube นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คืออุณหภูมินี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่านี่ครับนี่คืออุณหภูมิปัจจุบันครับก่อนก่อนที่จะเปลี่ยน sink นะนี่ครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าผมเพิ่งกด run ด้วย FurMark นะคือกด run ไม่นานมันขึ้นร้อยเลยครับเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อก่อนนี้ผมเอา sink ไปล้างเนาะแล้วก็เหมือนมันทำให้ น้ำมันหล่อลื่นของลูกปืนพัดลมนะครับมันฝืดมันก็เลยทำให้ตัว sink เนี่ยมันพัดลมมันหมุนได้ไม่เต็มที่นะครับมันเลยระบายอุณหภูมิได้ไม่ดีก็นะฮะทะลุร้อยเลยนะครับก็ลองเทียบกับของเดิมๆนะครับอันนี้คือเดิมๆที่ Intel ให้มานะก็อยู่ประมาณเก้าสิบครับซึ่งบางคนอาจจะมองว่าร้อนนะแต่สำหรับผมผมเคยใช้โน้ตบุ๊กมาก่อนอ่ะผมเฉยๆมากเลยกับอุณหภูมินี้ครับแต่ว่าแต่ว่าไอเนี่ยมันเฉยไม่ได้แล้วเนี่ยมันมันลด clock ด้วยนะจริงๆนะครับอันนี้อันนี้อ่ามันกด run ด้วย FurMark มันก็เลยเอ่อยังแบบไม่อะไรแต่ผมเล่นเกมมันลด clock เลยนะตรงนี้เนี่ยคือไม่โอเคมากๆ
และตอนนี้ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ก็คือ sink เดิมของผมเนาะก็เดี๋ยวจะถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับผมแล้วก็ใส่เจ้าตัว Huntkey ของเราเข้าไปว่าเออมันจะสามารถช่วยลดอุณหภูมิได้จริงไหมขนาดไหนนะเพราะว่าราคามันถูกมากเลยนะร้อยกว่าบาทเองมาเดี๋ยวลองดูกัน ครับตอนนี้ก็ถอดเจ้าตัว heatsink เดิมของ Intel ออกมาได้แล้วครับ แต่ว่าผมมีบางสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับ เห็นไหมว่าด้านบนเนี่ยนะผมมันจะเป็นช่องเหลี่ยมๆช่องหนึ่งครับเป็นช่องเหลี่ยมๆด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกัน ตรงนี้คือฝาของกระดอง ซี พี ยู ครับ ซึ่งมันเป็นช่องว่างที่ตัวหน้าสัมผัสของ heatsink เนี่ยมันแปะไม่มิดนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมว่าเป็นข้อเสียนะ เพราะว่ามันทำให้ ตัว heatsink ของเราเนี่ยมันระบายความร้อนให้ ซี พี ยู ได้ไม่เต็มที่นะครับ Intel เนี่ยควรจะออกแบบหน้าสัมผัสของ heatsink มาได้ดีกว่านี้
เนี่ยนะครับ ถ้าเราลองดูตรงส่วนของกระดอง ซี พี ยู นะครับ ก็จะเห็นกลมๆนั้น ไอ้กลมๆนั้นก็คือหน้าสัมผัสของ heatsink นั่นเองครับนะฮะ มันแปะได้ไม่ทั่วด้วยซ้ำครับ โดยสรุปแล้วไอ้ตัวซองที่แถมมาครับ มันก็คือซิลิโคนของ heatsink จริงๆนะครับ ก็ เนื้อเป็นเนื้อสีเทาประมาณนี้เลยนะครับ
ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะ เปิดเครื่องติดด้วยดีนะครับ ก็พัดลมก็ดูทำงานดีนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูอุณหภูมิเลยดีกว่า
ครับ ตอนนี้ก็คืออยู่หน้าของ เอ่อ เอช ดับเบิลยู Monitor แล้วนะครับ ก็ลองดูอุณหภูมิเนาะ ตอนนี้ idle เนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ ต่ำสุดก็อยู่ช่วงนี้เนาะ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ ก็อันที่จริงตอนนี้ก็คือเปิดอัด เอ่อ เปิดตัดคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ เปิดตัดคลิปนี้อยู่ด้วย เดี๋ยวมาลองเปิด FurMark แล้วรันกันดูนะครับว่าจะขึ้นถึงหรือเปล่า ซึ่งอันที่จริงฟุตตรงนี้เนี่ยผม เอ่อ อัดไว้นานแล้วนะ แต่ว่าบังเอิญมันมีปัญหาก็เลยไฟล์หายนะครับ อ่ะ กดดันไป นะครับ ก็มาอัดฟุตใหม่ก็ลองดูนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะขึ้นไปแตะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับผม แปดสิบห้า องศา ซึ่งถามว่าเอ่อฟังดูเยอะไหมก็อาจจะฟังดูเยอะนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอ่อเดิมๆมัน เก้าสิบ กว่าเนี่ย แล้วเอ่อใส่ของใหม่ไปเนี่ยมันลดมาเหลือ แปดสิบ กว่าเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะ เพราะว่าผมเคยเปิดดันไว้ประมาณ สิบ ยี่สิบ นาทีครับ มันก็ขึ้นประมาณ แปดสิบห้า คือต่อให้ขึ้นถึง เก้าสิบ อย่างที่ผมบอกผมก็เฉยๆเนาะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็น heatsink ตัวเล็กอะครับ แล้วก็เราก็ไม่รู้คุณภาพว่าเขาใช้พัดลมของของตัวไหนพัดลมดีไหม แรงหมุนกำลังหมุนมันมันเท่าไหร่ แล้วเอ่อเรื่องของ heat pipe อีกว่ามันระบายความร้อนได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเท่านี้ผมถือว่าโอเคแล้วครับ
ก็โดยสรุปนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของเอ่อ Huntkey Cooling King Frozen สองร้อย นะครับผมตัวนี้ถือว่าผมว่าคุ้มค่ามากเลยนะในราคาร้อยกว่าบาทนี่เองนะครับ แต่ว่ามันก็ใส่ยากนิดนึงนะครับ ใส่ยากนิดนึงไม่นิดนึงอะเยอะเลยแหละนะครับผมแต่เอาเป็นว่าใส่ได้อยู่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ